สวัสดีครับ ทาสิตโนเลจอำเภอขุขันธ์วันนี้ ผมอยากจะสื่อสารคำคำหนึ่ง ซึ่ง คนทั่วไปจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเป็นคน ขุขันธ์เชื้อสายเขมรจะเข้าใจคำนี้ เวลาที่มีคนไข้เบาหวาน มาหาเราที่โรงพยาบาลนะครับ สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ทุกคนจะ คิดกันไว้เผื่อที่ต้องถามก็คือว่า ในระหว่างที่กินยาหรือฉีดยานั้น มีอาการภาวะน้ำตาลต่ำ หรือเปล่านะครับ ถามว่าภาวะน้ำตาลต่ำมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับ ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์คำว่าภาวะ น้ำตาล เดี๋ยวนะครับ ภาวะ น้ำตาล ต่ำหรือที่เราเรียกว่าเป็น hypoglycemia นะครับ ที่เรียกว่าเป็นภาวะน้ำตาลต่ำนะครับ เราลองมาดูอาการผมคลิกมาดูอาการน้ำตาลต่ำนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เจอแล้วครับ เวลาคนไข้เบาหวานเป็นน้ำตาลต่ำก็คือ เป็นสัญญาณอันตรายว่า น้ำตาลต่ำที่พบบ่อยๆก็คือหัวใจเต้นเร็วนะครับ หัวใจเต้นเร็ว เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ ฉุนเฉียวง่าย กังวล สายตาพร่า เหงื่อออกมาก หิวบ่อย อ่อนเพลีย และตัวสั่น อันนี้คือภาวะ น้ำตาลต่ำ แต่เวลาเราถาม คน ขุขันธ์ที่เป็นเชื้อสายหรือใช้ภาษาเขมร เราอาจจะ ต้องไล่คำหลายคำ เช่นถามว่ามีใจสั่นไหม หัวใจเต้นเร็วไหม เวียนหัวไหม มีเหงื่อออกเยอะไหมนะครับ แต่สำหรับ Tacit Knowledge วันนี้จะนำเสนอ กลุ่มอาการในภาษาเขมร ที่ ให้เราใช้เป็นอาการนำได้เลย คำคำนั้นคือคำว่าบักเซ็ต เข้าใจไหมครับ ผมทวนใหม่นะครับ บักเซ็ต ให้ถามคนไข้เลยครับว่ามีอาการบักเซ็ตไหม เพราะอาการบักเซ็ตมันคือกลุ่มอาการที่ แสดงออก ในภาวะน้ำตาลต่ำ เป็นกลุ่มอาการที่ ชาว ขุขันธ์ใช้ภาษาเขมร จะเข้าใจทันทีเลยว่าบักเซ็ตเป็นยังไง บักเซ็ต กับกลุ่มอาการน้ำตาลต่ำ คืออันเดียวกัน สามารถทำได้ครับ เช่นเขา มีอาการใจสั่นเหนื่อยเหงื่อออกเยอะ ถามว่ากินยานี้บักเซ็ดไหม กินยานี้บักเซ็ดไหม ถ้าเขาตอบว่าบักเซ็ดให้เข้าใจเลยครับว่า เขามีอาการน้ำตาลต่ำ ก็สามารถปรับยา ให้เขาได้เลยครับ